วัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาทำอุด้งซอสมะเขือเทศนะคะ มันจะเหมือนสปาเกตตี้นะคะ จะเราจะเอาเส้นอุด้งที่เราเตรียมมาไปต้มก่อน สักพักเราออกมา เอาออกมาพักแล้วเราใส่เนยลงไปกระทะ แล้วก็เราก็ใส่ซอสมะเขือเทศที่เราทำเองแล้วไปผัดผัดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นพอมันละลายแล้ว เราก็ใส่ ไก่ ไก่ลงไปมันจะเป็นแบบแช่แข็งนะคะ จากนั้นเราก็ผัดผัดผัดให้มันน้ำแข็งออกไป แล้วตอกไข่หนึ่งฟองค่ะ แล้วก็เราก็ผัดไปอีกนะคะ แล้วเราก็ใส่เส้นอุด้งที่เรามาพักแล้ว ใส่ลงไปในกระทะ แล้วก็ผัดผัดค่ะ อันนี้มันจะเป็นของเคียงดาวนะคะ ไม่ปรุงอะไรเลย ของของหนูก็ปรุง
ของเจ้ล่ะ
ปรุงนะ ซุปกระดูกหมูเข้มข้น แล้วใส่น้ำตาลลงไปนิดหน่อย แล้วก็ซอสมะเขือเทศค่ะ แล้วเราก็กินกันค่ะ เราก็กินกันอย่างสนุกสนานกันนะคะ อ้าม <laughs> ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวหนู ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันแล้วน้องๆชิมไหมคะ ว่ามันอร่อยแค่ไหน โอเคไหมคะ แล้วฝากกดติดตามช่อง Little Ing Family นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ